เรามาจากโรงเรียนบริหารธุรกิจและพาณิชยการนะครับ ผมนายพลวรรธน์ เนียรมงคล
ผมกรกฎ ศรีเดชะวิวัฒน์
ครับ วันนี้เราจะมี
ไม่ไม่
มีการทำอาหารในโรงแรมคือผัดมักกะโรนีไก่นะครับ ส่วนผสมของเรามีไก่ มักกะโรนีต้มแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการที่เสียเวลา แล้วก็มีหอมใหญ่มะเขือเทศซอสมะเขือเทศ แครอท แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ และซอสปรุงรสต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความอร่อย เรามาผัดไก่กันเลยนะครับ ครับเราก็ใส่ไก่นะครับ เราได้ตั้งกระทะ ไว้แล้วนะครับ
อย่าบัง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 
ไหน
ถือไว้ดูนะ
แล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ผู้ช่วยผัดว่า แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็มีซอสหอยนางรมนะครับ
หอมใหญ่ครับ
หอมใหญ่นะครับ ใส่ลงไปครับ เอามะเขือเทศนะครับ แครอทครับ เอาแครอทมาครับ แครอทไม่เอา
โอ้ยกลิ่นหอมเลยนะครับกลิ่นหอมฮะ โอ้ยหิวข้าวเว้ย
นี่ไม้เสียงมันเข้าไปข้างใน
อืม
เอาซอสมะเขือเทศนะครับ
อืม
ซอสมะเขือเทศเราจะแบ่งใส่นะครับ
สุดท้ายครับ
เอามักกะโรเส้นมักกะโรนีมาครับ ใส่ลงไปเลยครับ
เหลือค่อยกิน
นำต้นหอมใส่ครับนำต้นหอมรสดี ต้นหอมใส่ลงไปเลยนะครับ รสดี
มอสใกล้จะหมดเวลาแล้ว ไม่ทันทีเหรอวะ
นำซอสมะเขือเทศส่วนที่เหลือมาครับ
หันโอนี่ก็
นำไข่ไก่มาครับ
อ้าว คุณละมุก
แน่นอนเว้ย เพื่อนเราเก่ง เราไม่ทันแน่เลยจะหมดเวลาแล้วหมอ
ทีนี้ก็รอให้สุกนะครับ
โหต้อง
สุกแล้วมั้งมอสเอาขึ้นเลยหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาหมด
หมอเดี๋ยวมันไม่ทันนะ
โอเคครับ
เวลา
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว
อย่าเพิ่งหมดดิวะ ที่เหลือใน
เหลือแต่ถ่ายรูปมอสเหลือแต่ถ่ายรูปว่ะ โอเคโอเคเสร็จแล้ว